เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าเมื่อเขมรมีนิสัยชอบเคลมเป็นชีวิตจิตใจ เรื่องนี้จึงเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยเลือกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คนพื้นถิ่นเดิมที่อยู่กันต่อมาไม่ขาดสาย จะรู้จักชื่อบ้านเมืองของตัวเอง เรียกต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเช่นพิมาย พนมรุ้ง ชื่อตรงตามจารึก อาจจะเพี้ยนเล็กน้อย ตามสำเนียงและกาลเวลาที่ผ่านไป แต่คนบางกลุ่มที่อ้างว่าตนเองเป็นเจ้าของวัฒนธรรม กลับไม่รู้จักชื่อบ้านเมืองของตัวเอง เช่น พระบรมวิษณุโลก วงเล็บชื่อเดิมของนครวัดศรีคลีสวน วงเล็บชื่อเดิมปราสาทพระวิหาร แต่กลับมาเรียกชื่อตามไทยที่เป็นผู้ค้นพบ และจะไม่ให้มองคุณว่าเป็นคนนอกได้อย่างไร แม้แต่นับเลขฐาน10ขึ้นไปยังใช้ภาษาไทย เช่น 3 แสบ 4 แสบ 5 แสบ พัน หมื่น แสน ล้าน คำว่าสีเขียวก็เป็นภาษาไทย แต่กัมพูชาใช้เรียกสีน้ำเงิน แล้วนางงามกัมพูชาก็ชอบใส่กันมากสีเขียว สีน้ำเงิน ถ้าให้ทายคนกัมพูชาในอดีตน่ะผลิตสีนี้ไม่เป็นจึงต้องเรียกสีตามไทย ไหนจะชอบใส่ชุดไทยอีก ชฎาเอย สบายเอย ผ้าถุงพับจีบหน้านางเอย แต่เวลาคนกัมพูชาน่ะเถียงข้อมูลสู้คนไทยไม่ได้ จะไล่คนไทยกลับจีนตอนใต้อย่างเดียว ด่าไทยเป็นโจร เป็นขโมย ลงมาแย่งแผ่นดินกัมพูชา ถ้าเก่งจริงน่ะทำไมไม่เอาข้อมูลวิชาการมาสู้กัน เคลมอีสานใต้ เคลมบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ได้ถามคนท้องถิ่นหรือยังว่าเขาอยากเป็นคนกัมพูชาหรือไม่ #เคลมโบเดีย โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าทุกวันนี้เขมรยังแยกไม่ออกระหว่างไตกับไทยว่าต่างกันอย่างไร ชอบไปเอาภาพคนไตมาแล้วบอกว่าเป็นคนไทย ถ้าเขมรจะใช้สมองอันน้อยนิดนิดหนึ่งว่าทำไมเขมรถึงเรียกคนไทยว่าเสียม ก็น่าจะเอะใจหรือชงนขึ้นมาบ้างว่าคนไทยแต่เดิมเรียกตัวเองว่าอย่างไรกันแน่ ถ้าคิดได้จะรู้ว่าแต่เดิมเรียกชาวสยาม และเป็นที่มาของเขมรที่เรียกคนไทยว่าเสียม นั่นแหละ แต่พอเปลี่ยนชื่อมาเป็นไทยหน่อยนะ และบังเอิญชื่อใหม่เสียงมันไปคล้ายกับกลุ่มคนไตหรือคนไทยก็รีบสรุปแบบไม่ได้เรียนหนังสือว่าไทยก็คือไต ฉลาดส่องใสแท้ๆ เอ้า ลาวเฉย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จริงแท้ที่สุดครับ คนท้องถิ่นเดิมก็คนไทยทั้งหมด แม้แต่จังหวัดเดิมของไทยเมื่อก่อนน่ะ เช่นพระตะบอง ศรีโสภณ เสียมราฐ ละแวกนั้นใช่หมด ถ้าสมัยนั้นไม่โดนฝรั่งเศสแยกไป กัมพูชาหรือเขมร แค่ติ่งเดียวเสี้ยวเดียวเท่านั้น ประวัติศาสตร์ตนน่ะเพิ่งจะมาเกิดขึ้นมาไม่กี่ร้อยปี อย่ามาอ้างนครวัด เพราะนั่นน่ะคือของไทย ศึกษาค้นคว้าข้อมูลกันบ้าง ไม่ใช่เที่ยวเคลมไปทั่ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า 70 ปีเองครับที่เป็นประเทศ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเขมรมันคือคนป่าหลบหนีมาจากเกาะชวาเมื่อพันปี ด้วยการแย่งชิงที่อยู่บนเกาะชวา ใครแพ้สู้ไม่ได้ ก็หนีลงแพข้ามทะเลมาถึงถิ่นสุวรรณภูมิของขอมสมัยนั้น ขอมเป็นใหญ่ในถิ่นที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด คู่กับพวกทมิฬอินเดีย ได้ช่วยกันสร้างปราสาทในดินแดนแห่งนี้ จับคนป่ามาเป็นทาสแรงงาน คือที่มาของเขมรยุคต้นนี้ ที่มีความเกี่ยวพันกันมาถึงปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้า เมื่อแรงงานลาวในไทย แม้วันสำคัญก็ไม่ขอกลับลาว เพราะอะไร เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube ทางฝั่งลาวที่มีชื่อช่องว่า Want to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว และมีเนื้อหาดังนี้ครับ เมื่อ 31 ธันวาคม ปี 2023 สถานที่ต่างๆทั่วโลก แม้จะมีการจัดงานกันอย่างครึกครื้น และนับเวลาถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในขณะเดียวกันหลายครอบครัวก็มีการสังสรรค์กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันจากต่างถิ่นที่อยู่อาศัยมาเจอกันในวันดังกล่าว แต่ทว่าก็มีแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยจำนวนหนึ่ง ที่ตัดสินใจไม่กลับมาประเทศลาวในช่วงวันเฉลิมฉลองปีใหม่ ตัดสินใจที่อยู่ในประเทศไทยต่อ แรงงานลาวแต่ละคนก็มีเหตุผลต่างๆกัน สื่อลาวรายงานว่าปีนี้ยังมีแรงงานลาวบางส่วนที่เป็นส่วนใหญ่เลย ที่ไม่กลับบ้านเพื่อไปฉลองปีใหม่สากลกับครอบครัวสำหรับแรงงานลาวที่มาทำงานในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครเป็นระยะเวลา 2 ปี ได้กล่าวว่า ตั้งแต่มาทำงานที่ประเทศไทยก็ยังไม่ได้กลับบ้านสักครั้ง ปีนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านที่แขวงสะหวันนะเขต เพราะไม่มีเงินเพียงพอในการเดินทางกลับบ้าน ขณะที่แรงงานลาวอีกบางส่วนก็ยังทำงานในช่วงเวลาดังกล่าว ที่ส่วนใหญ่ตัดสินใจไม่กลับบ้านก็เพราะว่า ไม่ได้มีวันหยุดเยอะแบบที่ถนนดังที่แรงงานลาวที่ทำงานแถวเลียบทางด่วนรามอินทราได้กล่าวว่า ไม่ได้กลับบ้านในช่วงปีใหม่ อันที่จริงนายจ้างไทยน่ะก็ให้หยุดกลับบ้านตั้งแต่วันที่ 29 แต่จะทำโอทีถึงวันที่ 5 และจะกลับหลังปีใหม่เพื่อพาพ่อแม่ไปหาหมอ แม้จะมีบางส่วนไม่ได้กลับบ้านในช่วงปีใหม่สากล แต่ถ้าปีใหม่ช่วงเมษาจะมีชาวลาวเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเวลาดังกล่าวมากกว่าปีใหม่สากล เพราะมีช่วงระยะเวลาหยุดยาวมากกว่า และคุ้มค่ากว่าถ้ากลับไป คนลาวกล่าวว่าสู้ๆ ได้ทำงานอยู่ที่ไทยน่ะดีแล้ว เงินเดือนกรรมกร เงินเดือนยังสูงกว่านายพันในลาวอีก โดยภายหลังนะครับ ที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า มาถูกต้อง ทำถูกกฎหมายไทย ไม่เกลียดคนไทย ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยกัน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ปีนี้ฉลองอยู่กับคนไทยก่อน ปีหน้าน่ะ พร้อม ค่อยกลับไปฉลองที่เมืองลาวก็ได้ ขอให้ทุกคนมีความสุข ฉลองสนุกในเทศกาลปีใหม่นะคะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มีความสุขหลายๆ เด้อ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อย่าว่าแต่แรงงานลาวเลย แถวบ้านผมแรงงานพม่าก็ไม่มีใครกลับ ได้ถามแล้ว กลับไปน่ะก็ไม่มีอะไร แถมที่นั่นน่ะของแพงมาก อยู่ไทยจัดงานกันเองที่ไทย แถมของไม่แพงตามนั้น ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แม้แต่คนไทยก็ไม่ได้กลับบ้านได้ตามเทศกาลหรอกครับ ก็น่าจะได้กลับเป็นบางอาชีพ ถ้าจะกลับได้ตามสะดวกน่ะต้องเป็นงานอิสระหรือธุรกิจส่วนตัว บางอาชีพน่ะไม่สามารถหยุดกิจการได้ทั้งหมด และจะหยุดได้ตามบริษัทประกาศ บางครั้งวันหยุดก็ไม่เพียงพอกับการกลับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สงสัยอยากฉลองที่ไทย เพราะไทยน่ะคึกครื้นกว่า อย่างไรก็ตามสวัสดีปีใหม่ครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่กลับอะดีแล้ว อุบัติเหตุเยอะ ไม่รู้ว่ากลับบ้านจะถึงบ้านหรือเปล่า คนทางบ้านเขาคงจะเข้าใจ และดีใจว่าอยู่ต่างถิ่นยังมีชีวิตดี ถ้าตั้งใจกลับแล้วไม่ถึงบ้าน ทั้งลมหายใจมันคงเศร้ามาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ